สารีบุตร อีกประการหนึ่ง บุคคลบางคนในโลกนี้ เป็นผู้ทำให้บริบูรณ์ในศีล เป็นผู้ทำพอประมาณในสมาธิ เป็นผู้ทำพอประมาณในปัญญา เพราะสังโยชน์สามสิ้นไป บุคคลนั้นเป็นสัตตคตุปรมะ จะท่องเที่ยวอยู่ในเทวดาและมนุษย์7 ครั้งเป็นอย่างยิ่ง แล้วจะทำที่สุดแห่งทุกข์ได้ สารีบุตร นี้บุคคลจำพวกที่9ที่มีเชื้อเหลือ เมื่อทำกาละ ย่อมพ้นจากนรก พ้นจากกำเนิดเดรัจฉาน พ้นจากเปรตวิสัย พ้นจากอบายทุกติวินิบาต จุนทะ ก็เป็นฐานะที่จะมีได้ คือ การที่พวกปริพาชกอัญญเดรถี จะพึงกล่าวอย่างนี้ว่า อาวุโส ก็เมื่อพวกท่าน ประกอบตนให้ติดเนื่องในความสุขสี่ประการเหล่านี้อยู่ ผลกี่ประการ อานิสงส์กี่ประการ อันท่านทั้งหลายพึงหวังได้ จุนทะ พวกปริพาชกอัญญเดรถีผู้มีวาทะอย่างนี้ อันพวกเธอพึงกล่าวอย่างนี้ว่า อาวุโส เมื่อพวกเราประกอบตน ให้ติดเนื่องอยู่ในความสุขสี่ประการเหล่านี้อยู่ ผลสี่ประการ อานิสงส์สี่ประการ อันพวกเราพึงหวังได้ สี่ประการอะไรบ้าง คือ อาวุโส ภิกขุในธรรมวินัยนี้ เพราะละสังโยชน์สามสิ้นไป จะเป็นโสดาบัน เพราะสังโยชน์สามสิ้นไป มีความไม่ตกต่ำเป็นธรรมดา เป็นผู้เที่ยงจะตรัสรู้ในกาลเบื้องหน้า ข้อนี้เป็นผลประการที่หนึ่ง เป็นอานิสงส์ประการที่หนึ่ง อาวุโส ข้ออื่นยังมีอีก ภิกขุเพราะละสังโยชน์สาม สิ้นไป เพราะราคะโทสะโมหะเบาบาง จะเป็นสกทาคามี มาสู่โลกนี้อีกครั้งเดียวเท่านั้น แล้วจะทำที่สุดแห่งทุกข์ได้ ข้อนี้เป็นผลประการที่สอง เป็นอานิสงส์ประการที่สอง อาวุโส ข้ออื่นยังมีอีก ภิกขุ เพราะโอรัมภาคิยสังโยชน์ห้าสิ้นไป จะเป็นโอปปาติกะผู้จะปรินิพพานในที่นั้น มีอันไม่กลับจากโลกนั้นเป็นธรรมดา ข้อนี้เป็นผลประการที่สาม เป็นอานิสงส์ประการที่สาม อาวุโส ข้ออื่นยังมีอีก ภิกขุ จะทำให้แจ้งซึ่งเจโตวิมุตติ ปัญญาวิมุตติ อันหาอาสวะมิได้ เพราะความสิ้นไปแห่งอาสวะทั้งหลายด้วยปัญญาอันยิ่งเอง ในปัจจุบันเข้าถึงอยู่ ข้อนี้เป็นผลประการที่สี่ เป็นอานิสงส์ประการที่สี่ อาวุโส เมื่อพวกเราเป็นผู้ประกอบตนให้ติดเนื่อง ในความสุขสี่ประการเหล่านี้อยู่ ผลสี่ประการอานิสงส์สี่ประการเหล่านี้ อันพวกเราพึงหวังได้ดังนี้ อานนท์ เพราะเหตุนั้นในเรื่องนี้ เธอพึงจำ สิ่งอันน่าอัศจรรย์ ไม่เคยมีมาแต่ก่อนของตถาคตข้อนี้ไว้ อานนท์ ในกรณีนี้คือ เวทนาเป็นของแจ่มแจ้งแก่ตถาคต แล้วจึงเกิดขึ้นแล้วจึงตั้งอยู่ แล้วจึงดับไป สัญญาเป็นของแจ่มแจ้งแก่ตถาคต แล้วจึงเกิดขึ้น แล้วจึงตั้งอยู่ แล้วจึงดับไป วิตก เป็นของแจ่มแจ้งแก่ตถาคต แล้วจึงเกิดขึ้น แล้วจึงตั้งอยู่ แล้วจึงดับไป อานนท์ เธอจงทรงจำสิ่งอันน่าอัศจรรย์ ไม่เคยมีมาแต่ก่อน ของตถาคต ข้อนี้ดังนี้